可以让大家
อ่ะขอเช็คความพร้อมอีกรอบ หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน
เอ้ยเอ้ย
โอเค we go, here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  we go.
好的，大 家可 以 准备站起来。那最后我们就请 他们
Stand up, stand up, it's okay.
cue。
Everybody stand up.
哇，准备好，准 备好，准备好。
Stand up, stand up, stand up. Yeah. You can join with me. Yes.
那待会
อย่ายืนทับกันนะ
开始就交给他，记得尖叫声嘛，请他来 cue 这个舞台喽。
ยังจำคำว่า尖叫声ได้ไหมครับ
โอเคครับผม
好。
โอเค
尖叫声。
再次欢迎他们两位。
Okay, everybody, let's go! Woo! Put your hands up, put your hands up. Yeah. Oh, so beautiful, so beautiful.
Thank you.
You are my secret การที่ได้เจอเธอมันช่างแสนพิเศษ Oh, you my secret เป็นไปได้ไหมถ้าเธอได้เจอกันอีก
โอ้รอคอยเธอมาตั้งนานเมื่อไรจะเจอสักที
ขอคำคำเดียวที่เธอได้เข้ามาบอก
โอเค clap your hands.
รักฉันเหลือเกินแทบทำฉันเดินไม่ไหว
แพ้เธอทันทีแบบนี้ให้ฉันทำไงรั้งเธอไม่ไหวแล้ว
ช่วยเข้ามาซ้ำคำว่ารัก
พูดให้ฟังอีกที
ช่วยเข้ามาย้ำให้ชัด
พูดดังๆอีกที
ๆถึงมันจะรักฉันก็รัก
เธอเป็นเธอคนนี้นะ
อ้าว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 ต้องเป็นเธอแค่เธอเท่านั้นอ้าวอ้าวต้องเป็นเธอต้องเธอเท่านั้น
You are my secret คิดถึงกันไหมเวลาไม่เจอนานๆ Oh, you're my secret เป็นไปได้ไหมเธอทำให้พบเพียงผ่าน รอคอยเธอมาตั้งนาน เมื่อไรจะเจอสักที
ช่วยเข้ามาซ้ำคำว่ารักพูดให้ฟังอีกทีช่วยเข้ามาย้ำให้ชัดๆพูดดังๆอีกทีถึงมันจะรักฉันก็รักเธอเป็นเธอคนนี้นะอ้าว
Woo! Very good, very good. Yeah. Wow.
Very good.
Okay. It's the last.
One more last time.
Okay, everybody, clap your hand.
ต้องเป็นเธอแค่เธอเท่านั้นต้องเป็นเธอต้องเธอเท่านั้น
Okay, everybody jump.
ช่วยเข้ามาซ้ำคำว่ารัก
พูดให้ฟังอีกที
ช่วยเข้ามาย้ำให้ชัดๆถึงมันจะรักฉันก็รัก
พูดดังๆอีกที เธอเป็นเธอคนนี้นะ
ต้องเป็นเธอแค่เธอเท่านั้นต้องเป็นเธอต้องเธอเท่านั้น
ว้าว ลงเลยอะ
เอา
สนุกเกินอะ
เจ็บคอเลย
โอเคครับผมก็ขอบคุณมาก ๆ ที่คอยอยู่กับเราอย่างนี้ ขอบคุณที่ช่วยให้กำลังใจเรามาเสมอนะครับผม
ครับ
ข้างหลังเราก็มองเห็นนะ Yeah, I see you นะ Yeah. <laughs> โอเคครับผมก็เราสองคนขอตัวลาไปก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวเราไปเจอกันช่วง benefit อีกจะได้ไม่ดึกเกิน ทุกคนจะไม่ต้องกลับบ้านดึก
ครับผม
ครับผม โอเค everybody bye bye
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับ
โอเค one two three. Thank you so much. Bye bye.
บ๊ายบาย Thank you.
I love you so much. Bye bye.
บ๊ายบาย
Mwah.